แต่ลิ้นจี่ที่จะมาให้อ่ะต้องซื้อที่หน้าหอเท่านั้นนะ เข้าใจยัง หมายถึงว่ารถที่มันมาขายอ่ะถ้าไปซื้อเองตามกูเม่มันแพงไง ลิ้นจี่ต้องซื้อที่หน้าหอ มันแบบมันถูกด้วยแล้วรสชาติมันก็คือดี ฉ่ำ เฮ้ยรู้มุก <laughs> รู้มุกเราเล่นใหญ่เลย หมายถึงว่ามัน
3 700
<laughs> หมายถึงว่าถ้าไปซื้อที่กูเม่มันได้นิดเดียวไง มันได้นิดเดียวแล้วมันเปลืองเงิน ก็ซื้อที่ รถที่เขามาขายหน้าหออ่ะ ลิ้นจี่ต้องซื้อที่หน้าหอ ต้องกินที่หน้าหอ เตาอัน
อ๋อเพราะว่าของน้องชาย
แต่เป็นอันรู้กันนะว่าลิ้นจี่ต้องซื้อที่หน้าหอ